สวัสดีค่ะหวานเองวันนี้ Daily Vlog พาไปงาน Jeban X กับ Laneige นะคะ Bouncing and Firm Collection
กระเป๋าน่ารักมากขึ้นแบรนด์ไอจีแล้ว ที่เป็นเจ้าของร้าน มีหลายใบเหลือเกิน
อันนี้ป๊อปคอร์นมาคิอาโต้อันนี้ค่ะ
อันนี้ไอซ์มอคค่า
สำหรับ Bouncing and Firm ของ Laneige นะคะ ก็จะเปิดตัว Product ทั้งหมด 3 ตัวเลย มี Sleeping Mask Eye Sleeping แล้วก็ Lip ค่ะ ส่วนประกอบหลักสำคัญก็คือ Peony Peptide นะ ซึ่งจะมาใน Hydro Capsule ซึ่งลองใช้แล้วอ่ะ เนื้อเกลี่ยง่าย ซึมแล้วก็ชุ่มชื้นมาก ซึ่งงานที่เป็น X กับ Jeban แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นงานแบบลองสกินแคร์ค่ะ อย่างรอบนี้นะของ Laneige ก็จะได้ผลิตภัณฑ์ทั้งหมด 4 ตัวเลย ก็จะเป็นตัวที่เปิดตัวใหม่นะคะ ที่เป็น Bouncing and Firm 3 ตัว ที่เป็น Eye Lip แล้วก็ Mask นะคะ แล้วก็มีอีกอันนึงที่มันเป็นโลชั่นอันเนี้ยที่เปิดตัวใหม่ของ Laneige ก็ได้มาในรอบนี้ด้วยเหมือนกัน โดยรวม texture น่าสนใจแล้วก็ใหม่มาก ความชุ่มชื้นนะคือเยี่ยมเลยก็อันเนี้ยมี preview ใน IG นิดนึง คือจะเห็นว่าผิวมันแบบดีขึ้นชัดเจนมากสุดๆ วันนี้ก็เป็น vlog สั้นๆประมาณนี้นะคะ ใครชอบคลิปประมาณนี้ก็กดไลค์กดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย